เออหอมหอมนี่นี่นี่
ทำกินแกล้งผมครับ
ก็เป็นอาหารของทางทางอีสานตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่เราแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เหรอครับผม คุณพ่อคุณแม่
มองไว้สี
หอยสีอย่างเดียว
หำวัวเหรอ
ชาบูขี้วัวนะฮะ
อะไรจัดหอยอิดพร้อมกัน
อาจัดเพื่อนกันวะข้างไหน
ไม่แต่เห็นได้ร่างการฐานนี้คนเบิ่งเนาะ
โอเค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 ครับครับ โอ้โห โอ้งามเลยวะ สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ได้รับการท้าทายมากๆ <laughs> เว้ย ได้รับการท้าทายจากดีเจภูมิบอกว่าพี่อีทผมอยากมาหาพี่อีทจะมากินซอยจุอยากมากินอะไรแปลกๆจัดให้ผมหนักๆหน่อยผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยโทรหาพี่ศักดิ์พี่ชายของผมครับพี่ศักดิ์ครับสวัสดีครับผู้ชมนะผู้จักผู้ชมนะผู้
สวัสดีครับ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 
เจ้าของร้านโนนแซบซึ่งอยู่ประชาชื่นซอยสองซึ่งร้านนี้นะตามใจคนทำมากถ้าไม่พอใจก็ไม่สั่งสั่งมาอาจจะไม่ให้ก็ได้โอ้โห
อันนี้ยังอีกรู้วะนี่
นี่ยังครับดิ
อันนี้ค่อยไว้ล่ะค่อยค่อยง่วนอะไรเนาะ
คุย
อันนี้ไว้ไว้สีกันนะ
ผมเนี่ยก็เลยโทรหาพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์จัดเอาหนักๆเลยมีเอามีอะไรจัดมาให้ดีเจภูมิเดี๋ยววันนี้พี่ศักดิ์จะเอาอะไรมาแต่เรายังไม่บอกดีเจภูมินะครับ
แท้ แท้แท้
โอ้โห
หำงัว หำงัววะหำงัวอันนี้เดี๋ยวจะเบิ่งหนีงัวได้
หำงัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็รีบอ่ะ
ขอโทษโอ้ยมีวันนี้อยู่แล้วเนาะ
โอ้โห เอาละครับวันนี้ครับ ดีเจภูมิหำใหญ่จะรักษาเกียรติไว้ได้ไหมจะกล้าไหมครับเฮ้ย ยังนี่
อันนี้หนีงัว
โอ้โห
เห็นบ่ เห็นป่านนี้
โอ้ยเอาจะมาทำอะไรกินครับวันนี้
แท้
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขากำลังเดินทางมานะครับดีเจภูมิ
แท้แท้แท้อันนี้มันมีน้องงัวความนี่แหละน้องงัว
น้องพ่อมน้องคือลกของวัว
น้อง น้องงัวมันอ่ะออกไปหน้ามือเท่านี่
โอ
ออกไปห้น้ามือเท่านี่มัน
วัวออกพอดี
ออกพอดีได้วะนี่นี่นี่งัวออกลูก เบิ้งลูกบักไข่สามันสิแตกคันออกลูกเด้คัน
โอ้นี่คือจีหนึ่งนะ
คันคันบักไข่สาคอรอคแลยึงงัวตายในท้องอ่ะนี่อันนี้
ครับ
คือบักไข่สามันออกลูกแล้วนี่
ครับ
มันจะค่อยเป็นน้องงัวแบบนี้ครับ
โอ้ โอ้ยพูดนะ
ใส่อ่อนมาดูโว้ย
แม
ไอ้มัน่ใส่อ่อนมัน
งบาทดิ
ไม่เจอใส่เพี้ยแท้ๆมาแท้
เอามา มือนี้ครับวันนี้เราจะเสนอเมนูพิเศษคือ ชาบูขี้วัว เต็มไปด้วยพวกนี้เดี๋ยวมาดูว่าดีเจภูมิ acting เขาจะกินแล้วเขาจะเป็นยังไงเขาจะกล้าเปล่าไอ้ ตอนดีเจภูมิมาเนี่ยให้พี่ก็ไล่ไปแต่ตรงนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นเป็นอะไรนะ
เป็นหนีงัว แต่แท้
แล้วเราทำให้แกกินแล้วค่อยแล้วค่อยเฉลย
แม่นแท้กินเราค่อยเฉลยวันน่ะ
เออ
เราสิว่าป่วยพุ่นสิ เรามาหีแล้วล่ะครับพี่ก้อน
แล้วก็ไข่ไข่หำแล้วก็หั่นหั่นหั่นนะ
แท้
เดี๋ยวมาดูครับ โหดแน่เออ จอดเข้าเข้านี่เข้านี่ เข้าตรงนี้ตรงนี้มันจะมีทางเข้าอยู่ มันจะเลี้ยวมากเขาจะลงมาก่อนนะครับจะให้เขาคนคนทำอะไรไปดิครับ โอ้
ครับ
ย วันนี้จัดหนักแน่ครับ
พีทเอาอะไรให้ผมกินผมขอแบบว่าหนักๆอ่ะ
หนักเหรอ
ลึกๆเออโหผมผมก็เตรียมของผมมาเหมือนกัน
มันจะได้เหรอ พี่ศักดิ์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 เชิญหน่อย
ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านนี้นะ เป็นร้านที่ แล้วแต่แล้วแต่ใจของเจ้าของ
อันนี้
ครับผมครับ
ร้านอ่ะ
เจ้าของร้านพี่
เจ้าของ
ครับผมครับ
ศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วแต่พี่ศักดิ์ที่ว่าเขาจะจัดให้ไม่ให้วันไหนอารมณ์ดีก็สั่งไปอะไรมาก็ได้วันไหนไม่อารมณ์ดีก็ไม่ทำ
เอาเหรอ
เมื่อใดเมื่อใดลมณ์ดี หาหีหาหำสู้กันกินวันน่ะ
ขอหีสองที่
ว้าเอาหนักๆใช่ไหม
เอาพี่เอาอะไรมาผมกินได้หมดนะผมอยากจะลองแบบอีสานลึกๆอ่ะ
มัน มันจะได้เหรอพี่ศักดิ์เป็นงานหนักของพี่แล้วนะ
โอ้ยทางเลย มันก็ต้องสรรหาแล้วเลยครับผู้น่ารักมากแบบนี้ครับ
ได้ใช่ไหมวันนี้
ได้ได้ได้น่ารักเลยว่ะ
เอาเมนูพื้นๆนะครับชาบูขี้
โอ้ชาวบุกี้
เดี๋ยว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 อ่าเป็นเพี้ยได้ไหม
อย่าเรียกเพี้ยเลยถ้าเรียกเพี้ยนี่มันแบบ
มันบ้านไปเหรอ
มันบ้านๆไป
โอ้โห
ชาบูขี้ดีกว่าแต่นอกจากนั้นก็จะมีอีกหลายอย่างที่พี่ศักดิ์เตรียมมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันอ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน
โอเค
มา
อ้าว
ยังไม่เรียกมาแล้วนะ
โอ้โห
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห วัวทั้งตัวเย็ดเท่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างสุด
ปีปลีปีปิด เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบก่อนวันนี้ครับผู้ชมครับ
มาทั้งฟาร์มครับอย่างนี้
เอา วันนี้เมนูที่เราจะทำรวมๆก็คือชาบูขี้วัว
ชาบูเลยนะครับ
ขี้วัวครับ
ชาบูฉี่งัวครับผมครับ
ขี้วัวเลยเหรอครับผม
ขี้วัว
ครับผมฉี่งัวครับผมคือใส่ออนเพียออนนี่ครับผมเพียออน
โอ้โห
อันนี้เพียออนครับนี่เพียออน
ไหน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 
ครับ
อันนี้คือขี้เพี้ยตรงบริเวณไหน
ขี้เพียครับ บริเวณ
ไส้ ไส้มันก็คือ
ใส่สดครับมองใส่สดใส่ออนมาเลยมองใส่อ่อนๆนั่นนั่นนั่นแตกซะกันเหม็นเลย
ไส้สุด
ก็คือนี่อยู่ในท้องแล้วก็ตรงนี้ก็คือต่อกับรูตูดเลยใช่ไหมครับผม
ดูตัวเป็นเป็นตัวระบายออกสุดแล้วเป็นกากแล้วเป็น
รูตูดคือแก่
อ่า
แก่แล้ว
แต่อันนี้
อ๋อ
อันนี้คือ
คือต่อจากกระเพาะ
นี่อ่อน
ฟอกฟอก
มาเลย
อ๋อก็ยัง
พี่พี่พี่ลองดมมันจะหอมมาก
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงที่
เออหอมหอมนี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
นี่นี่ ยังพี่ยังไม่ดมตรงนี้
พี่โยม
นี่อันนี้คือวัตถุดิบตัวหลัก
นี่คือขี้เพี้ย ขี้ใช่ไหมขี้เพี้ยใช่ไหม
กี่เพีย ครับกี่เพียกี่เพีย
โอ้ย ยังคาวเลยเอาขี้มาป้ายจมูกกูเฉยเลย
โอ้โหนี่นะฮะชาบูวันนี้นี่คือเมนูทำอะไรพี่ลงเลยเหรอ
ลงในหม้อเลยครับ
ผู้ชมครับ
อ๋อ
โอ้โห
นี่คือต้มต้มเข้าไปให้หมดเลยเหรอ
ครับผมครับ
อ๋อเราไม่ได้สกัดน้ำเอามาใช้เหรอ
หม้อครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ใส่กระดูก
อันนี้อะไรพี่
กระดูกครับผมครับ
น้ำซุปต้องมีต้องมีกระดูก
อืม ต่อไป
อุ้ยนี่ขี้แตก
เฮ้ย
ขี้แตก
เห็นไหมครับเห็นไหมครับตากล้องครับ
ขี้แตกครับ
อืมโอ้โหนี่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 
โอ้ โอ้ยแม่ ยังโหดเลยอันนี้คือคนอีสานกินอย่างนี้หรือพี่ทำทำกินแกล้งผมครับ
ก็เป็นอาหารของทางทางอีสานตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่เราแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เหรอครับผม คุณพ่อคุณแม่
ก่อนที่มีงานบุญงานบวชเนี่ยเขาจะทำแบบนี้เพื่อจะเป็นการถนอมอาหารเพื่อให้กินได้นานหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ขี้เพี้ยมันจะบูดเร็วเสียเร็วคือ
เอามาต้ม
การอมการถนอมอาหารครับผม
อืม
แล้วที่สำคัญขี้เพี้ยมันทำให้มันนัวคือถ้าเราต้มเนี่ยถ้าไม่ใส่ขี้เพี้ยมันจะไม่มีความนัวออกมา
การมาต้ม
ครับ
ครับ
ไม่มีเลย
ก็มันเป็นมิติรสชาติที่จริงๆแล้วเชฟหลายคนบนโลกนี้ไม่กล้าใช้นะคือความขมเนี่ย
ถูก
ครับแม่ใช่ครับ
แล้วก็ ดีเขาเรียกว่าเพี้ยเนี่ยถ้าเราซื้อในวัวในในกรุงเทพตามตลาด
ครับ
มันมันไม่น่าทานเพราะว่าเขาจะเลี้ยงเป็นโคขุนเขาจะใช้หัวอาหารพวกเป็นอาหารสัตว์ใช่ไหม
อ๋อ อ่
ครับ
มันก็จะไม่
าเคมี
แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นวัวที่กินแบบกินหญ้า
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างวัวตัวนี้พี่ศักดิ์ก็ต้องไปสั่งพิเศษมา
สั่งพิเศษมาครับ
นครปฐม
ครับนครปฐมครับ
เป็นชาวบ้านเพราะว่าต้อนรับดีเจภูมิเลย
อื ม โอ้ขอบคุณมากพี่ศักดิ์
ต่อไปอะไรพี่ศักดิ์
เมนูนี่ครับนี่
เฮ้ย
อันนี้ครับ
อันนี้คือ มองไว้สีอย่างเดียวเนี่ยไว้มองผสมพันธุ์มัน
มองไว้สี่
มองไว้สีอย่างเดียว
หำวัวเหรอ
อุ้ย
นี่มองไว้สีแล้วนี่
คืออะไรกระดอวัว
นี่ถูกต้องครับ
เหรอ
คอยคอยงัว
ค่อยงัวนี่ค่อยงัววะเนี่ยมันยาวเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะพูดว่า
โอ้ย
ดีเจภูมิเรียกว่าหำ
อันค่อยยาวเท่านี้เป็นไงเนาะ
หำใหญ่หำยาว
ของผมของผมยาวกว่าหน่อยความยาวสูสีแต่ของผมมันจะ
โอ้
ดูสิ
หนากว่า
โหเวลา
นี่นี่นี่
ยังไงอีก
อันนี้
อันนี้ภาษากลางเรียกตัวเดียวอันเดียวนะฮะอันนี้ตัวเดียวอันเดียวโอ้โหใส่เลยใช่ไหม
อ่า ฮารัม
ครับผมใส่ครับ
ฮารัมวัวฮารัมวัว
หำงัวหำงัว
ฮารัมวัว
โอ้โห
โอ้ยโอเค
วันนี้ เอาต่อไปพี่
อะไรอีก
ต่อไปขึ้นใส่ออนครับนี่
อ่
นี
ใส่ออนใส่ออน่เมื่อกี้นี่ถูก
าใส่
ไส้ขอดไส้ขอด
วิธีการใส่ออนใส่คอร์ดวันน่ะใส่คอร์ดคือจุ่มลงไปในหม้อเวลาเขากินเขาก็ตัดเครื่องออกมาแบ่งไอยิดกับไอดีเกพุ่มผู้ละผู้ละตองมันอย่างที่ย้อนลงสิ
อืม อืม
อ๋อ
ย้อนจังซี่นี่เป็นใส่ตองมันอ่ะนี่ใส่ตอง
อ๋อมัดเพื่อว่าเวลาเคี้ยวเนี่ย เคี้ยวมันก็จะแตกป๊อกป๊อกออก
มันจะแตกมันจะแตกแตกแตกใส่ปาก
อืมแต่ใส่
แตกใส่ปาก
แตกใส่ปากครับผมครับ
ปากเลยเหรอ
แตกแตกใน <laughs> ครั้งแรกของดีเจภูมิหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ
อ่าอันนี้ครั้งครั้งแรกนะถ้าเป็นชาบูชาบูขี้วัว
ชาบูขี้เพี้ยขี้บัวเออจริงๆไส้อ่อนในบ้านเราก็กินกินกินจุอะไรเลยนะ
จุได้เลยแต่พูดถึงว่า
มาจุดีกว่านะ
อ๋อจุจุก็ได้เหรอ
มันจุดีกว่าแล้ว
จุก็ได้ครับ
อ่ามาเป็นอย่างนี้ปมๆอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละนี่แหละ
อ่านี่นี่นี่เนี่ยเออ
ธรรมดาที่ผมกินผมจะใส่นิดเดียวใส่ถุงหนึ่ง
นี่แหละ พูดเองนะว่าจัดมาให้เต็มใช่ไหมให้สุดใช่ไหม
ไม่ได้พูดเลยกู
เอาละ
และไอ้คำว่า ก้อยนี่แปลว่าอะไรพี่
ก้อยก็มันจะเป็นส่วนหนึ่งในโป้ในชี้ในกลางในนาง
อ๋อนั่นเป็นนิ้วครับผม
ใช่ครับ
ก้อยก็มันก็เป็นแบบ เอาเนื้อมาสับหรือมาหั่นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปก้อยคือใช้เนื้อดิบ
เอาใช้เนื้อดิบ
ครับ
แล้วซอยจุแปลว่าอะไร
ซอยจุคือซอยเบาๆอย่าซอยแรงมากเดี๋ยวพ่อแม่ได้ยิน
จูไว้จูไว้จูไว้
ค่อยซอยอ๋อใช่เดี๋ยวพ่อแม่เอ้ยอันนั้นเย็ดเย็ดเย็ด
<laughs> ซอยซอยหมายถึงว่าหั่นนี่แหละ
อ่าครับ
หั่นจุก็คือเอาไปจิ้ม
อ่า
เอาไปจิ้มในแจ่ว
มีอีกอย่างหนึ่งที่ ว่าท่านเผยวันน่ะ
ครับ
คือ
อันไหนพี่
ไอ้ยิดว่ายิดว่า ไอ้สาวเขายิงว่าให้ดีเจภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอายิงไว้
เก็บไว้เก็บไว้ผู้ชม
อันนี้ อันนี้ใช่เหรอ หีวัวเหรอ
เอายิงไว้เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้กลิ่นแม่งอย่างคาวเลย
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
โอ้เดี๋ยวกัน
เออ
ไอ้หนีไปวันนะ
คุณต้องกินซอยจุหีนะ
จะอยู่หี
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
นี่หำมันเนี่ยนี่หำอันนี้หำมันนี่
อันนี้นมอันนี้นม
นี่ไข่หำ
หำ
โอ้นี่ไข่หำ
หำมัน นี่หำมัน
ไหนๆก็ไหนๆเอาหีไม้เลียมา
พวงนม
อีไม่เลีย ได้ เย้เย้เย้
ผ่านสงคราม
ตัวไหนต่อพี่
อันนี้แหละเมนูนี่เดี๋ยวนี้ไข่มัน
จุไข่ขอจุไข่ก่อนได้ไหม
ลูกไข่
นี่คือลูกอัณฑะ
ลูกอัณฑะบัวเอ้าผู้ชมครับอันแรกขอซอยจุ ไข่ นี
เย็ด่แม่นี่คือกระโปกวัว
<laughs>
ซอยจุ
ครับ
กินดิบเหรอ
ดิบครับ
ได้เหรอ
ได้สิมันนี่คือเป็นส่วนที่หายากมากๆผู้ชมและก็เป็นส่วนที่หากินไม่ คือมันหมดตั้งแต่อยู่ในโครงตอนฆ่าสัตว์แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
มันพิเศษมากๆมันมีที่ที่คัดมาเนี่ยคือส่วนที่หายากที่สุดแล้วแล้วก็คือมันจะกินหมดตั้งแต่คนทำคนหั่นอ่ะคนเชือดอ่ะ
คาโคงก็เอาไปเลย
คาโครงหมดแล้วมา
และกินดิบ
ขอเลย
จริงเหรอโอ้โห
ขอต้อนรับนะครับช่องของดีเจภูมินะครับ
พี่ไปก่อนพี่ไปพี่พี่พี่ไปพี่ไปก่อนพี่กินก่อนไม่
อ่ะพี่ พี่ อย่าปอดสิ
ไม่พี่กินก่อนพี่ผมกิน
อย่าปอดสิเดี๋ยวคุณก็ป้อนผม
ผมกินแน่นอนผมกินแน่นอน
เดี๋ยวคุณป้อนผม
ผมต้องพี่กินก่อน
จริงๆนี่
ไม่เอา
อย่าปอดผมต้องให้เกียรติมันเป็นธรรมเนียมคนอีสานพี่
ให้พี่ให้พี่ตักกินก่อน
พี่พี่อยากกินลองดู
ธรรมเนียม
พี่ตักโชว์หน่อยพี่ตัก
เดี๋ยวจะสาธิตทองจันทร์ให้ดู
เออเออ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินแม่ชิ้นมาเลยเลย
นั่น ครับ
ต่อเลย
ธรรมเนียมคนอีสานพี่ต้อนรับกันหน่อยนะไม่เป็นไรผมไม่เป็นโควิดหนึ่ง หนึ่งสอง
อืม
อุ้ย มันกินได้เลยนี่บ่
ดีกว่าที่คิด
เป็นไง
ดีกว่าที่
เออ
อืม
กล้าได้ไงวะเนี่ย ผมไม่กล้า ผมไม่กล้านะผมผมไม่เคยกินอ่ะ
พี่พี่พี่
หลอกให้เขามากินแล้วก็ทำคนสุดท้าย
ผมผมไม่กล้าจริง ผมไม่กล้าจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าตับอยู่ได้อยู่แต่
เอาชิ้นใหญ่ๆด้วย
โอ้โห ไอ้กินได้อีหลีป่ะ
ได้เลยโอ้ยอะไร
ใครทำไหม
อ้าว
กินได้
เพิ่งมาถามกัน
เหรอ
เคยเบานั่นแหละ
หายแล้วกูไม่
ขออนุญาตนะครับพี่ คุยวัว เป็นไง
อืมมันเป็นแบบเลี่ยนๆเหลวๆเนาะ
คือคือน้ำแบนนั่นแหละ
คาวๆนะ
นี่คือน้ำอสุจิวัวเหรอ
เป็นไข่ลูกกันท่าเนี่ยคือแบบ
ไข่หำด้วยนะฮะ
ตัวพักน้ำอสุจิ
อืม เรื่องนะฮะมัน
โอ้ย
เพื่อยอดวิวเพื่อยอดวิวกดซับด้วยฝากกดซับ
เออแต่ชอบฝากกดซับด้วยนะ
ฝากกดซับด้วย
ต่อไปคือน้องงัวครับนี่
โอ้น้องบัวนี่
น้องงัววันน่ะ
เคยกินเคยกิน
น้องงัวนี่เนี่ยน้องงัว
อืม
รกรก
นี่ใส่ด้วยไหมหรือจะเป็นนึ่ง
รกมัน ใส่ในนี่แหละเพราะใส่แล้วก็มาหั่นเอาหั่น
ใส่เลย ไม่จุจุเลยจุจุไม่ตายไม่ตาย เอาไข่ซ้าย น้องบัวเนี่ยเวลาคลอดทีหนึ่งคนอีสานเขาจะเอาไปแบ่งบ้านละถ้วยละถ้วยพอพออ่อมเสร็จไหมเพื่อว่ามันจะได้ออกออกแพร่พันธุ์แบบ
ครับ แมน มันจะได้แพร่พันธุ์ได้หลาย
เจริญพันธุ์เยอะๆอะไรเงี้ยฮะอ่ะเชิญดีเจภูมิเลยครับ
ถ้า
เชิญเจ้าภาพครับเจ้าภาพก่อน
พี่ศักดิ์ก่อนเลยครับ
พี่ตัก อันนี้ไม่ ขนาดพี่ตักยังไม่กล้าแดกแดกแดกเลย
บอย
ป้อนเลยป้อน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 เลย
บอยบอยไอ้นอนนะ จุ่มหน่อยหนึ่งมาจุ่มหนึ่งต้องมันจุ่มจุ่มนี่ก็
ลวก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 
ไอ้น้ำนี่ก็ไม่ได้ดูดีอะไรเลยเดี๋ยวแบบ
ชาบูขี้วัวนะฮะ
อ๋อถ้าเกิดต้มอย่างนี้ผมสบาย
อืม แกม
แซ่บอีหลีแซ่บคักคัก
เออ
ผมอยากเห็นใครลองกินดิบชิ้นหนึ่งได้ไหมดูดิมันกินได้ไหมอ้าวมา
เพื่อผู้ชม แล้วก็เพื่อดีเจภูมินะฮะ
พี่อีท พีทแหลก อ่ะคนละคน โอ้เย็ดเค ดูนะครับคุณผู้ชมครับไม่เคยมีใครแดกมาก่อนนะครับ น้องวัวดิบ ซอยจุ เย็ดเค
ฟันดี เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ออก
เคี้ยวไม่ได้
ไม่ได้ป่ะพี่
มันเป็นยังไงพี่
มันคาว
มันคาวฮะ
อืม อันนี้อันนี้นะผู้ชม ขออนุญาต
อ๋อ ชาบูชาบู
นี่นี่นี่
โอ้พอลวกมาดูดีเลยนะ โอ้ของครับพี่อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจิ้มเดี๋ยวผมจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อย
อืม
พอลวกปั๊บแล้วแบบ
มันน่ากินนะ
น่ากินเลยอ่ะ
โอ้ยอร่อยเลยครับยังกรอบ
เหมือนลูกชิ้นเลย แล้วก็ นุ่มๆหน้าตาคล้ายๆกับราวนมหน่อยๆ
อ่า ดูสิแคปชั่นมันจะเป็นยังไงเอ้ย capture
อืม
capture
texture พี่ texture มาจากแคปชั่นไปเป็น
capture capture
แคปแคปเกอร์ อืม อร่อย
ได้ไหม
อร่อยไม่ไม่ค่อยคาว เบาลงมาแล้วก็นุ่มแล้วมันลิ้น
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นชิ้นที่อร่อยที่สุดในตัววัว
อ่า
แล้วก็เป็นชิ้นที่อย่างที่บอกมีน้อยกว่าทุกอันด้วย
อ่า
โอ้โหระยะตัวนี้ก่อน
อ่ะพี่ไป
โอ้แต่เมื่อกี้มดลูกไม่ไหว
ไอ้นั่นก็โหดไป
อืม
แซ่บ
ผู้ชมครับ ส่วนของมะพร้าวคือในส่วนของ
ได้
เสือร้องไห้
เดี๋ยว ขาเส้นเคียงก็เดี๋ยว
หรือว่าตรงตรงที่มันแบบเนื้อแข็งอ่ามันแข็งแข็งแล้วก็มีอยู่นิดเดียว
เอาเลย
อันนี้คืออร่อยอร่อยมากๆเนี่ยอ่ะเอานี้ออก เอาละผู้ชมครับต่อไป จุเสือร้องไห้
หน้าตาเขาเนี่ยดูเหมือนกับเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่น อ่าเหมือนกับขนมไข่ไข่ญี่ปุ่น
ขออนุญาตนะ
ใช่เหรอพี่
ครับ
มันมีแต่ไขมันนะ
มันเป็นจะแข็งพี่แต่ยิ่งยิ่งแบบลวกนิดนึงนะอืแต่เราชิมแบบนี้ก่อน
อ่าโอเคโอเค <laughs> ไหวไอ้นี่กูตามได้กูตามได้ <laughs> ดูจากสีหน้าก่อน อืม
แซ่บเลยล่ะตัวเนี้ย มันถึงน้ำ
อืม
อืม
ถึงน้ำแข็ง
อืม
มันกรอบเลยนะ ไขมันมันกรอบกรอบมีเอ็นหนึบหนึบหน่อยๆอืม
กรอบ นี่แหละ
อร่อยอร่อย
คุณลองลวกนิดนึง
นะ
อืม
ธรรมดานี่คือเขาลวกนานลวกลวกลวกไม่นานพี่
ครับพอสะดุ้งนะครับพอสะดุ้งพอรู้ว่า
อย่างนี้พอได้ไหม
ครับได้เลยครับ พอให้แบบ โอ้ย
อ๋อมันไม่ได้เป็นมันที่แบบละลายนะมันมีเหมือนกับ texture มีพังผืดมีเอ็นมี
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อ
โอ
อื้ม
ย
กรอบ
ตายตายตาย
นะ
อืมอืมดีดีดี
มันเคยมันเคยกินเนื้อง้อหน่อยสิแบบนี้แซ่บสิซอนอะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
ตัวนี้ตัวนี้พี่ เนื้อสันในสันในขอโทษที
โอ้อ่ะมา
สันในเป็นตัวที่มันจะนุ่มมาก
อันนี้คือเนื้อของดีละ
ของดีเลยคือมันจะนุ่มกว่าทุกทุกส่วนใน
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อที่สวย
โอ้ยไปเลย
เดี๋ยวต้องลองตับสักหน่อยมาก็ต้องลองตับพี่
อ่า ผมไม่เคยกินตับสดอย่างนี้
นั่นละขออนุญาตขออนุญาต
เอาขออนุญาตนี่ลูก
ตัวนี้จะนุ่มๆท่านผู้ชม
กินด้วยอีสานต้องใช้มือ
ต้องใช้มือครับ
ครับ
แต่ว่าได้นะ
ผมถูก อ่าได้อยู่
นะใส่มือได้ครับพี่น้องเด้อ มันนิ่ม
ชอบไอ้คำว่า
มันนุ่มพี่
เอาเหรอแม่มึงค้างหน่อยบอก
ปึ๊บ
เออข้างบอกเมียข้างเนาะ
นุ่มนะ
เมียข้างก็เป็น
มันนุ่ม
เนื้อสันในมันแซ่บ
บ้านเราเรียกมันผ่อย
อืม very good
โอ้ยแซ่บเลยดีเจแซ่บครับอาจารย์นี่เร็วน่ะ
อีหลีอีหลี อ่ะแปลด้วย
ครับผมครับ
เป็นไง
<coughs> โอ้โห คุณต้องซด
อ่ะ ติดใจเว้ยติดใจเสือร้องไห้
กึดกึดเลยเสียง
หอม
ฮะ
แล้วมันมันก็เคลือบลิ้น
ครับ
ยอดตรงนี้
กึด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 
ให้นะ
<coughs> คุณลอง
เปิดประสบการณ์ชีวิตผม
สักหน่อยดีกว่าสุกๆสักหน่อย
นี่อยู่นี่แหละ
อืม
ลองดูขี้เพี้ยอ่อน
ไส้อ่อนไส้อ่อน
โอ้ใส่ปอใส่ปอใส่ปออะไร
อ่า
อืม
โอ้นี่เขาเรียกผ้าคีริ้วเพราะว่าหน้าตามันคือผ้าคีริ้วเลยนะ
อื
พอเห็นสดๆนี่คือใช่เลย
ม ใช่เลย
อุ้ยเหี้ย
โอ้นั่น ใส่ปอเป็นไงอ่อยอิดโอ
อืม มันยังไม่เปื่อยเลย
้ มันเปื่อยหน่อยก็เนาะ
ได้อยู่ อืม
ยังไม่เปื่อยใช่ไหมพีท
ฮะ
ต้องอีกหน่อยอ่ะ อืม
อื
อืม
มเคยอุดรเคยสกล
นัดยืมไปยืมทัพพีให้หน่อยสองอัน
เป็นวัด
กรอบกรอบ
มีความแบบเดี๋ยวลอง
มันเหนียวอยู่
กรอบๆแล้วผมก็ชอบผมชอบชอบมันมี texture นะ
ดู
อืม
อือหือ
อืม
คันนี้ครับ
ของดี
ของดี ที่ดีเจภูมิต้อง ไฮไลท์เลย
คุณไม่ค่อยอร่อยครับ
โอ้โห
โอ้อะไรจ๊ะ
นี่อะไรลูก
ตรงนี้แหละค่ะตรงนี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยครับ
อืม
อือนี่สะเดาแล้วผักนี่
นะ
อ่ะผู้ชมขอมอบอาวุธเลย
ขอบคุณครับ
สดก่อนพี่ ดูความนุ่มลึกของมัน อันนี้ผู้ชมฮะบอกเลยว่าทุกคนต้องทำกินนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาลิ้มรส <coughs> ชาบูขี้วัวดูน้ำซุปเขาอันนี้ปรุงอะไรไหมพี่ไม่ได้ปรุงเลยหรือว่าใส่น้ำใส่เกลือนิดหน่อย
กับใส่เกลือนิดน้อยครับผมของแซ่บเราไม่ต้องใส่หลายครับใส่ใจกับแซ่บแล้วครับ
ขออนุญาตใช้ทัพพีนะครับ
ครับขออนุญาตชนด้วยหนึ่งทัพพีนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับกับชาบูขี้วัว
ครับ
มันคือมันหน้าตาคือมันเขียวเขียวขุ่นๆเหมือน
อืม
ขี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
<laughs> ใช่
ใช่ใช่
เอา
แกล้งมันเนี่ย
เอาก็ไม่แกล้ง
แกงไหม
แกล้งมัน
ไม่แกล้ง ไม่แกล้ง
หน่อยดิ นี่ไงผมรอคิวอยู่
ตรงนี้เลยค่ะเดินมา
โอ้โหมัน
เอาได้วางมาวางตรงนี้เลยค่ะ
ขมลึก
ยังไง
ขมลึกไอ้รอรอรอขมลึกขมลึก
มันขมลึกนะ ขมลึกมันมีความนัวขมมีความนัว
หงายขึ้นค่ะหงายขึ้น หงายขึ้นโอเค
เป็นมิติรสชาติที่สำหรับใครที่ไม่เคยกินอาหารอีสานแนวขมนะอยากให้ลองกินนะครับอันนี้คือเกลือแล้วก็มี
แค่นั้นแหละเกลืออย่างเดียวแล้วก็เนี่ย
ไขกระดูก
ไขกระดูกน้ำซุปกระดูกแค่นั้นเอง
ผม
ครับผมครับมันอร่อยมากครับ
สุดยอด
อ่ะ
ธรรมชาติและอร่อยมาก
ผู้ชมครับ
ว้าว
ต่อไปครับ จุดสำคัญเลยสแต็กแดกตับก็ต้องได้กินตับคัดสรรมาเฉพาะตรงริมตับอ่อนๆของของวัวเลยเนี่ยดูดูนะฮะแล้วตับสดมันจะสีมันจะเป็นอย่างนี้จะไม่ช้ำแล้วก็จะไม่เหลือง
อืม อันนี้คือดีสุดแล้วตับนี่คือดีสุดแล้วเหรอพี่
นี่นี่
สุดๆเลยครับเฮ้ย
สุดเลย สุดยอดเลยครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ
ถ้าตับแซ่บที่สุดในโลกเลยนี่
อืม
อ่ะ โอ้ยหนุ่มๆๆๆ สมคำล่ำลือ มันหวาน นุ่มๆไม่มีความคาวเลย
อืม
โอ้โหสุดยอด กินกับผักชีครับพี่
ครับ ไง ขออนุญาตครับขออนุญาต
ครับผม
ไม่อยากใช้มือครับเพราะว่า
โอ้ย
หวาน
ชอบโอ้ย อืมต้องอย่างนี้
อืม
แบบครับ
อีกตัวนึงพี่ ขอพักคิวห่อตับให้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะกรอบนอกนุ่มใน
โอ้นั่นนั่นนั่น
ยังไงยังไง
โอเคนี่นี่
นี่
นั่น
เปิบมา
อ๋อมีทรงนี้ด้วย โอเค ศิลปะว่ะ โอ้ขอบคุณครับ
พี่มันจะกรอบนอกนุ่มในพี่
ผ้าคีริ้วห่อตับครับคุณผู้ชม ใช่ปะคุณโดนแกล้งปะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
กึดกึดกึด
กึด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 
นะ เอา
สุดยอด
อันนี้เนื้อเนื้อหนอกก็นู่นน่ะหนอกมันหนอกงัวน้อยหน่อยเนาะ
เนื้อหนอกก็คือโหนก
หนอกยุดหลังขาหนาหนอกขา
โหนกตรงหลังที่มีตุ้งๆขึ้นมาใช่ไหม
แมนแมน เนื้อหนอกมัน
มีความคล้ายๆกับเสือร้องไห้หน่อยไหม
คล้ายกันครับ
มันมันจะเหนียวไหมพี่
บ่เหนียวครับผมครับ
มันมันอ๋อ
อันนี้ต้องจุ่มบ่จุ่มจุ่มบ่เด้
พี่ภูมิไปต่างจังหวัดก็ไม่เคยได้กินแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยลึกขนาดนี้ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบอืม
คือผมอ่ะเป็นคนกินพวกซอยจุ แต่ว่าก็จะเป็นเนื้อที่ชาวบ้านได้กินแต่ของลึกๆเนี่ย
ครับ
โดนในอำเภอเจ้าว่ากับผู้ใหญ่บ้านแดกไปหมดแล้วครับผม ไม่เคยถึงปากกูเลยกิน
เดี๋ยวให้มันสะดุ้งก่อนจะให้มันเปลี่ยนสีนิดนึงครับมันซีดนิดนึงนะของของอีนวดแล้วครับพอแล้ว
นี่นะ
น้ำหวานสีออกหมด
จริงเหรอ
ครับนั่นน้ำหวานพอแล้วพอแล้วน้ำหวานสีออกหมด
นะ
มันจะหยาบไหมเนี่ย
นั่นแหละ พอต้องกินน้ำจิ้มโอ้ยจิ้มเนื้อก่อนมันแซ่บพอแซ่บ
นี่เหรอ
เย็นแล้ว เมื่อแล้วเนาะ นี่ก็กินเนื้อวะน่ะนี่ก็กินเนื้อรสชาติของเนื้อเลยเอาแก
อืม
เด้งเด้ง
สู้สู้ฟัน
อืมกระเด้าลิ้น อืม
อืมอืม
แซ่บแห้งเนื้อตัวนี้แซ่บแห้งเนื้อเนื้อง้อตัวนี้แซ่บเลยวันน่ะ
อืม ทุกส่วนมีเสน่ห์ที่แตกต่าง
อืม
อืมอืมอืมตีมือเลยวันน่ะแซ่บ
ขโมยหน่อยขโมย
ตีมือไปวัน
ขโมยหน่อย
หยอก
อืม
เออแซ่บตีมือไปเลย
ไม่ได้ชิ้นเดียวไม่ได้ ต้องลองจิ้มกับเจ้าขมหน่อย
อืม
ปึ๊บ
แล้วไม่เคยกินกับขมมาจากไหนเนี่ย
ๆอ่าผมก็ ลุยอีสานตลอดครับ
อืม
ก็เนี่ยทีมงงทีมงานผมก็อีสาน ก็ลองหมดทุกอย่างไปบ้านไหนเขาให้อะไรกินก็ลอง
เออ อืม
ตอนแรกก็กากากลัวๆ
เคยกินเคยกินอีสานไหมเคยเคยกินคนอีสานไหมเอ้ยเคยกินกับคนเคยกินกับคนอีสานไหม
สักพักติดใจ บ่อยอยู่
บ่อยอื
<laughs> บ่อยอยู่บ่อยอยู่
ม
เราทำร้านอาหารทำไร่ที่อีสานไง
เฮ้ย ช้าๆอืม น้ำมัน
เลือดครับ
สุดยอด
อืม ปลาสุกยังไข่ซานี่
สุกแล้วครับสุกแล้วกินเบิ่งแซ่บแล้วบัดนี้แซ่บเลย
สุกแล้วนะ พี่ภูมิ
ขอบคุณครับพี่
ลองดูนี่ไข่สานะครับลกวัวครับ
น้องวัวเรียกว่าไข่สาใช่ไหม
ครับ
เนื้อจากสวรรค์ครับเป็นเนื้อส่วนเดียวที่เกิดมาจากการให้ชีวิตและไม่ใช่การฆ่าชีวิต
นี่
นี่
กึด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 
อืม เหมือนกินตับหน่อยๆมีความกึดๆหน่อยๆยอด
เอาละ อืม
สุดยอด
นี่ครับไอ้ไอ้ไอ้ผมนะ ผมใช้ทานมัน
อืม โอ้หนองง่วงแซ่บๆ
อันนี้คืออันนี้คือตัวเดียวอันเดียว
เอาละครับตัวนี้ครับ ตัวเดียวอันเดียว
โอ้ โหเหมือน เหมือนเอ็นนะข้างในเหมือนเอ็น
นะมือมือมือก็ได้เอาค่ะนะ
เอา
เอา มันแข็งนะ
มันแข็งท่านเปื่อยไปไหนเดี๋ยวก็
เออ นี่ต้องต้องต้องให้เปื่อยๆใช่ไหม
เออ
เอาลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวต้มต่อ
ครับ
ครับ
เออเออ อือ
จะน้อยกับเปื่อยเราจะเปื่อย
อ๋อ
แค่เตาแรกทานแรกทานสามนี่โอ้โหแบบเรียงเรียงเรียงเตะเขาโกได้เลยวันน่ะ
อร่อย
อืมเคี้ยวได้
อืมเหมือนกินแบบ
อือหือ
เอ็นกรอบๆ
ครับ
เอ็นกรอบๆเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า อีกสักหน่อยน่าจะยิ่งแซ่บกว่านี้
ครับครับ
ใช่ โอเค
สุดยอด
โอ้ยน้องนางฟังเด้อน้องละมาสีบัวทองเคยต้องตักไปละเสดอนางเอ่ยผู้ตาผู้ดำตาดีเมียบ่น้อไม่น้องละพี่ใจไม่ทำเดิมได้สแตกแตกตับละมาแล้วแล้วเมื่อนี้สแตกแดกตับละมาแล้วเมื่อนี้ข้อคนดีเจพุ่มละตอนรับผลแล้วละตอนรับผลแล้วเป็นไงพี่วันนี้
สุดยอด
เป็นยังไงบรรยากาศวะสมใจไหมสมใจไหม
สุดจริงๆ เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะภูมิใจตัวเองว่าผมลุยอีสานลึกๆมาแล้ว
อืมอืม
ลองมาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่พี่นำเสนอเนี่ยผมไม่กลัว
ครับ
แต่วันนี้เอาไส้เพี้ยใส่เข้าไปแล้วขี้มันระเบิดออกมา
<laughs>
ใจผมตกไปที่ตะตุ่ม หลังจากนั้น
คุณบอกว่าเอาให้สุด
ใช่
<laughs> เออ
อันนั้นแค่จุดเริ่มต้นครับผม
ครับ
หลังจากนั้น พี่ศักดิ์ก็หยิบหีวัวมาให้ผมดู แล้วก็หำวัวแล้วก็ซอยแล้วพี่ก็ยัด หำดิบๆเข้าไปในปากของผม ผมเข้าใจแล้วครับว่าคำว่าสุดของคนอีสานคืออะไร
นะ
วันนี้คือสุดจริงๆเรียกว่า เปิดประสบการณ์ชีวิตผมผมก็พยายามที่หาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆตลอดอยู่บนโลกนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
ก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยได้เรียกว่า เปิดเนตรเปิดเนตรสุดยอดขอบคุณพี่ๆมากๆ
ครับคือเขาเรียกว่าคนอีสานนี่วิถีชีวิตจะเรียบง่าย
ครับ
เช้าก็ไปทำไร่ทำนากลับมาก็มาอยู่กับ ลูกกับเมียก็คือกินทำอาหารกินกันคือไม่มีพิธีรีตองมากเยอะสังเกตว่าการทำอาหารเราจะแบบเรียบง่ายเหมือนเหมือนเหมือนคนอีสาน
ครับ อืม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณดีเจภูมิด้วยที่ ที่ให้เกียรติกับช่อง
ขอบคุณพี่มาก
สแตกแดกตับที่มาชิม
ขอบคุณพี่ศักดิ์ครับ
มาชิมแบบว่าวัฒนธรรมการกินแบบอีสานซึ่งต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ไม่ทานดิบนะครับมันแล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนนะครับไม่ว่ากันนะครับขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยที่
ครับ
ครับผมครับ
โอ้โหหาวัตถุดิบให้อย่างดีเลยนะครับก็อยากดูดีเจภูมิ เอาอะไรมาให้ผมกินจะแปลกกว่านี้ไหมต้องไปดูในช่องดีเจภูมิอ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากกด subscribe ฝากกดแชร์พวกเราทั้งสองช่องด้วยฝากไปด้วยนะร้านพี่ศักดิ์ร้านโนนแซบ
สุดยอดสุดยอด
ครับผมครับครับ
โทรมาที่ไหนพี่โทรมาที่ไหน
อย่าทิ้งเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะ
โทรมา ศูนย์หกสอง สองเก้าสี่แปดสามห้าเจ็ดครับผมครับ
แล้วแต่อารมณ์ด้วยนะ
ครับผมครับ
พอใจก็ทำให้ไม่พอใจก็แล้วแต่พูดกับเขาดีๆแต่ว่า
พ่อจะ พ่อได้สแต็กกันพ่อจะ
แต่ว่าร้านพี่ศักดิ์มีอาหารอีสานเต็มเยอะแยะมากมาย
ครับผมครับ
บรรยากาศแบบนี้ผู้คนขออนุญาตพี่ๆทุกท่านเสียงดังนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ